มาวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม วันศุกร์วันแห่งบอลรองนะครับศุกร์นี้ก็เริ่มสตาร์ทกันที่บอลลีกนะหลังจากที่จบเลกแรกสำหรับบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาและคอนเฟอเรนซ์นะครับอาศุกร์นี้ก็เปิดหัวกันทุกลีกนะครับยกเว้นทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมก็ยกจำนวน 4 คู่นะครับคู่แรกเริ่มจากที่บุนเดสลีกาเยอรมันโคโลนเปิดบ้านพบกับมาเยือนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับแข่งกันในเวลา 1:30 ถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนแล้วโคโลนน่าจะเป็นทีมที่น่าเลือกกว่านะครับเพราะว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี้ยเป็นบ๊วยแห่งทางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแต่กลับไปดูคะแนนที่ห่างจากทีมอื่นๆในโซนท้ายตารางนะครับถือว่ายังมีโอกาสที่จะหนีตกชั้นได้อยู่นะแรงจูงใจนี้ผมยกไปที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มหรือว่าความได้เปรียบอื่นๆยังยกไปทางโคโลนนะคู่นี้อาจจะต้องไปมองกันใหม่ขอไปดูราคากันอีกทีหนึ่งนะครับคู่ที่2ลาซิโอวันนี้เปิดบ้านพบกับทางเลเช่นะครับเลเช่ก็เป็นสายท้ายตารางหนีตกชั้นอยู่ส่วนลาซิโอก็เป็น ทีมใหญ่ที่กำลังแย่งในส่วนของ top four นะครับถ้าดูจากราศีที่ควรจะเก็บชัยผมยังยกไปทีมลาซิโอเจ้าบ้านอยู่นะครับ มาคู่ที่3นะครับมายอร์ก้าพบกับคาดิส คู่นี้ก็เป็นสายโซนท้ายตารางกันทั้งนั้นเลยนะครับมายอร์ก้าฟอร์มก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่แต่วันนี้เล่นในบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูว่าคะแนนคาดิสตอนนี้ห่างจากพวกโซนท้ายตารางหรือยังนะครับถ้ายังไม่ห่างมากผมว่าอาจจะแนะนำไปทางทีมคาดิสทีมเยือนนะครับเนื่องจากแรงจูงใจนี่เองนะฮะมาคู่ที่4ลองส่องไกลเป็นเจ้าบ้านนะครับวันนี้พบกับแรงส์ซึ่งแรงอยู่กลางตารางไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับส่วนลองก็ยังมีพวกมอนาโกกับโอลิมปิกมาร์เซยแย่งในส่วนของ top four กันอยู่นะครับถ้าแพ้นัดนี้ก็อาจจะตกไปอยู่ที่ 5 ก็ได้นะผมว่าลองคงจะไม่ประมาทแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องไปดูว่าราคาของลองวันนี้ต่อมาแพงไหมถ้าต่อสัก 1 หรือว่า 0.75 อะไรเนี่ยผมว่าลองยังเป็นทีมที่น่าเลือกอันดับแรกอยู่นะครับคู่นี้ถ้าดูผิวเผินเนี่ย ก็น่าจะเล็งไปทางทีมใหญ่ๆอย่างลาซิโอและก็ลองนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปดูในส่วนนี้ตามสเต็ปของพวกเรานะครับราคาต่อราคาจ่ายนะฮะเริ่มกันที่คู่โคโลนกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับโคโลนวันนี้มาต่อในราคาปป 0.575 โอ้โหราคาเลือกคัดสรรมากมายเลยนะครับราคาจ่ายตอนนี้ไปทางเจ้าบ้านโคโลนนะครับสูงต่ำเต็มเกมจ่ายที่สูงเต็มเกมตามสไตล์บอลเยอรมันนะครับราคาเปิดมา2กว่ามาถึง3แค่นั้นเองนะขอแค่3ลูกก็ได้กินกันแล้วนะครับสูงแรกผมคิดว่าน่าลองเล่นอยู่เหมือนกันครึ่งแรกเปิดมา1เลยกับ1กว่าเลยนะครับ คู่นี้นะถ้าผมจะเล่นก็น่าจะตามราคาอยู่นะครับก็คือไปทางโคโลนสูงเต็มเกมสูงครึ่งแรกนะฮะมาคู่ที่2มายอร์ก้าของหาก่อนนะครับเจอแล้วฮะของลาลิกาสเปนวันนี้มายอร์ก้ามาต่อก็ไม่แปลกนะครับเพราะอันดับดูดีกว่าเริ่มที่ปป 0.575 ราคาคัดสรรอีกแล้วนะ ราคาจ่ายตอนนี้ไปทางคาดิสทีมเยือนนะครับสูงต่ำเต็มเกมเปิดมาน้อยมากๆขอแค่2ลูกก็ได้กินกันแล้วนะฮะ1กว่า 1.75 แล้วก็2นะครับ2ลูกเจ้า2ลูกเจ้ากินครึ่งกินเต็มแล้วแต่ราคาที่เลือกไปราคาจ่ายตอนนี้ มันก็จ่ายไปทางสูงเต็มเกมกับสูงครึ่งแรกนะครับแต่ราคาที่เปิดมามันก็ดูน้อยเกินไปนะดูเหมือนมันจะกินหมูง่ายไปนะครับสำหรับสูงเต็มเกมนะก็ไม่แน่นะครับตอนค่ำๆก็อาจจะมีราคาขึ้นมาก็ได้นะฮะ อ่ะก็อีกคู่หนึ่งลาซิโอกับเลเช่นะครับลาซิโอมาต่อในราคา 0.5751 ลาซิโอห้ามเสมอนะครับต้องชนะอย่างน้อย 1 ลูกราคาจ่ายตอนนี้ไปทางทีมเจ้าบ้านลาซิโอนะครับสูงต่ำเต็มเกมจ่ายที่ต่ำเต็มเกมราคาเปิดมา2กับ2กว่าแค่นั้นเองนะครับสูงแรกก็น่าจะเล่นได้นะขอแค่1ลูกในครึ่งแรกนะครับสรุปก็คือเล่นลาซิโอต่ำเต็มเกมสูงครึ่งแรกนะครับคู่สุดท้ายลองกับแรงส์นะครับ ลองวันนี้มาเปิดโอ้โหก็รู้สึกว่าโต๊ะก็กลัวลองที่จะชนะเหมือนกันนะครับไม่ให้เราได้กินเลยนะก็เริ่มที่751กับ 1.25 นะครับแล้ว1ลูกการันตีเจ้านะครับหรือว่ากินครึ่ง ต้องรอลูกที่2จากลองเพื่อรอกินเต็มนะครับราคาจ่ายตอนนี้ก็ไปทางแรงส์นะครับสูงต่ำเต็มเกมจ่ายที่ต่ำเต็มเกมนะครับสูงแรกเล่นได้นะสรุปสูงแรกต่ำเต็มเกมกับแรงส์นะครับคู่นี้ผมอาจจะไม่แนะนำไปตามราคาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูจากทุกๆอย่างแล้วลองมันดูดีกว่านะฮะ จบกันไปแล้วนะสำหรับในส่วนของราคาต่อราคาจ่ายก็มาฟังกันต่อในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของ line up และก็สถิติย้อนหลังนะครับ เริ่มกันที่ทางโคโลนกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินก่อนนะครับวันนี้โคโลนมาในแผน 4-2-3-1 นะครับมีเซลเก้เป็นกองหน้านะครับในหน้าเป็นปีกซ้ายแล้วก็เคนเป็นดาวซัลโวประจำทีมของโคโลนนะครับยังได้ลงสนามในส่วนของแนวรุกแดนกลางอยู่นะฮะ ถ้าดูจากในส่วนนี้ผมว่าโคโลนก็จัดเต็มในส่วนของพวกเขานะครับมาทางเฮทัลเบอร์ลินก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับซึ่งก็มีกองหน้าตัวประสบการณ์อย่างโจเวติสนะครับประสบการณ์เขาก็เคยอยู่ฟิออเรนติน่าพวกอินเตอร์เซบีย่าอะไรกันมาแล้วนะก็ถือว่าไว้ใจได้อยู่นะสำหรับทางกองหน้าของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะฮะถ้ามาดูจากส่วนของอันดับตารางคะแนนนะครับโคโลนตอนนี้มี38คะแนนอยู่อันดับ11ก็ไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรมากนะเพราะว่าอยู่ในโซนที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่รู้จะ ก็คือไร้แรงกดดันแล้วนะครับแต่ถ้ามาเทียบกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินคือตอนนี้มี25คะแนนนะครับอยู่รั้งท้ายเป็นบ๊วยอยู่อันดับ18ของบุนเดสลีกาเยอรมันห่างอันดับ17แค่3คะแนนนะครับก็มีโอกาสอยู่นะมีโอกาสที่จะหนีตกชั้นได้อยู่นะครับขึ้นอยู่ว่าพวกเขาจะทำได้หรือเปล่า ถ้าได้3คะแนนวันนี้ก็จะมีคะแนนเทียบเท่ากับสตุตการ์ดกับทางโบคุมนะครับถ้าได้อีก3คะแนนนัดหน้าก็มีสิทธิ์ที่จะแซงสตุตการ์ดโบคุมชาวเก้ฮอฟฟินไฮหรือว่าทางเอาบวกนะครับชนะและก็ต้องรอแช่งให้ทีมอื่นสักทีม2ทีมในโซนนี้แพ้ไปอีกสัก2นัดนะครับก็มีโอกาสที่จะหนีตกชั้นได้โอ้โหก็รู้สึกว่าจะลุ้นหนีตกชั้นกันมันพอสมควรนะครับสำหรับโซนท้ายของทางบุนเดสลีกาเยอรมันถ้าดูจากแรงจูงใจผมยกไปที่ทางทีมเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ มาที่ในส่วนของการเจอกันรู้สึกว่าฟัดกันมันนะครับโคโลนเคยชนะ 7 ครั้งแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 10 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 4 ครั้ง นัดล่าสุดนะครับเล่นที่บ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะมา2-2 2-0 ในปลายปีก่อนนะครับซึ่งนัดนี้ก็เป็นการแก้แค้นของทางโคโลนไปนะ ส่วนใหญ่ก็หลังๆมาเนี้ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดชนะนะครับถือว่าสู้กันมันเวลาเจอกันนะครับยังมองไม่ออกเลยถ้าดูจาก head to head นะครับแต่สถิติโดยรวมก็ยกไปทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินอยู่นะครับ มาดูจากผลงานนะครับโคโลนดูน่าไว้ใจกว่าเล่นเป็นเกมเยือนชนะหมดเลยนะครับชนะเลเวอร์คูเซ่นฮอฟเฟนไฮชนะเอาบวก 1-3 1-2 นะครับแต่เวลากลับมาเล่นในบ้านผลงานไม่ดีซะงั้นนะสำหรับใน 5 นัดนี้แพ้ไฟบวก 0-1 นะครับแล้วก็แพ้ไมล์0เสมอไมล์ 0-5 1-1 นะฮะกลับมามองแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็คือไม่น่าเลือกเลยนะครับแพ้ติดต่อกัน 4 นัดแล้วเพิ่งมาชนะนัดล่าสุดกับสตุตการ์ดโซนท้ายตารางเช่นเดียวกันนะก่อนหน้านั้นแพ้บาเยิร์น 2-0 นะครับแพ้เบรเมน 2-4 แพ้ชาลเก้ 5-2 แล้วก็แพ้ไลป์ซิก 0-1 ก็ต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะเจอกับเกมใหญ่บ่อยเกินไปนะครับทำให้สถิติดูเทียบเท่ากับโคโลนแล้วดูแย่ไปเลยนะคู่นี้ขอดูก่อนนะครับว่าสถิติย้อนหลังของการเล่นในบ้านโคโลนเป็นไงนะครับเพราะเมื่อกี้ดูในบ้านของโคโลนใน5นั้นเล่นไม่ดีเลยนะครับแต่ไปเล่นดีนอกบ้านซะงั้นนะฮะ ดูจากสถิติสูงต่ำเวลาเจอกันนะครับส่วนใหญ่สูงแรกจะมาในสัดส่วน 70-30 ก็พอจะหยอดได้อยู่นะแต่เรื่องของเต็มเกมนะครับถ้าไม่มาก็คือไม่มาเลยนะ ไม่มาก็คือแบบ ไม่มาสักลูกสักเม็ดเลยนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับสถิติสูงแรกมาสูงเต็มเกมมักจะตามมาด้วยนะครับถ้าใครไหวที่จะเล่นสดก็น่าจะลองตามในส่วนของบอลสดด้วยนะครับถ้าผมจะแนะนำนะผมแนะนำหยอดไปที่สูงแรกก่อนนะครับส่วนสูงเต็มเกมก็อาจจะเหนื่อยๆกันหน่อยนะครับก็ยังไม่แนะนำก็แล้วกันนะฮะ มาที่ฝ่ายของเจ้าบ้านโคโลนก่อนนะครับผลงานก็ถือว่าดูไม่แย่นะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเริ่มเก็บชัยได้หลังจากที่แพ้ติดต่อกันมา4นัดติดนะครับหลังจากที่เจอเอาบวกชนะเอาบวกมาได้ก็เริ่มเก็บชัยได้แล้วก็มาแพ้ให้กับไฟบวกแค่นั้นเองนะครับผลงานในบ้านดูไม่ค่อยดีนะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมาก็คือแพ้กับเสมอนะโอ้โหจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับเวลาโคโลนเล่นในบ้านดูไม่ค่อยดีเลยนะ ก่อนหน้านั้นดูดีในบ้านนะครับหลังจากนั้นก็คือชนะใครไม่ได้เลยเริ่มตั้งแต่แพ้วอฟบวกโบคุ้มแซงทุยตองสมิเซนกัดบักไมแล้วล่าสุดก็ถึงกับแพ้ไฟบวกเลยนะครับถ้าดูจากสถิตินี้โคโลนยังไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะยิ่งวันศุกร์วันแห่งบอลรองด้วยนะฮะเอามาดูทางเฮชาเบอร์ลินนะครับผลงานดูไม่ค่อยดีนะครับก็แพ้ติดต่อกันมา4นัดแล้วก็เพิ่งมาชนะทีมโซนท้ายตารางอย่างสตุตการ์ดมา2-1นะครับเกมในบ้านนอกบ้านยังไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่นะแต่ขอมาดูในส่วนของการเล่นเป็นทีมเยือนก่อนนะครับ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนใน10กว่านัดนี้นะชนะแค่ทางทีมบอลถ้วยน่าจะเป็นทีมโซน ระดับล่างนะครับก็คือแบบน่าจะเป็นดิวิชั่นที่ต่ำลงไปกว่านี้นะครับชนะมา 1-5 เสมอไฟบวก 1-1 นะครับที่เหลือก็แพ้หมดเลยนะแพ้บาเยิร์นชาลเก้ฮอฟเฟนไฮม์เลเวอร์คูเซ่นดอร์ทมุนด์แฟรงก์เฟิร์ตโบคุมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสถิตินอกบ้านที่ไม่ดีนักก็อาจจะเป็นเพราะเจอสายแข็งในบ้านนะครับก็ที่ไล่มาก็คือเกมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ถ้าไปเจอกับ พวกกลางๆท้ายๆก็ไหวอยู่เหมือนกันนะ ถ้าดูจากตรงนี้ก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ วันนี้นะผมก็ต้องบอกเลยว่า มีสิทธิ์ที่จะเสมอกันสูงอยู่เหมือนกันนะครับจึงทำให้โอกาสนี้อาจจะตกไปที่ทีมรองนะถ้าในส่วนของการลงทุนนะครับเพราะว่าโคโลนเป็นทีมต่อมันเป็นทีมที่มาต่อในวันนี้นะฮะโคโลนไม่ได้หวือหวาโหดอะไรมากมายนะผมว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินน่าจะสู้ได้นะครับบวกกับการที่พวกเขาเนี่ยอยู่ในโซนท้ายตารางและมีหวังที่จะหนีตกชั้นได้อยู่นะครับชนะนัดนี้อาจจะเป็นจุดประกายตอบนัดต่อไปนะครับสถิติก็ไม่ได้ดูแย่กว่าทางโคโลนด้วยนะ วันนี้ขอจัดบอลรองนะครับสำหรับคู่นี้ถึงแม้ว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะดูเป็นรองไปในส่วนเกือบเกือบทุกๆส่วนนะครับเล่นที่รองแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับแล้วก็หยอดสูงแรกเข้าไปก็พอนะครับเอามาคู่ลาซิโอกันต่อครับลาซิโอกับเลเช่ฮะดูจากอันดับแล้วก็ไม่ควรจะเล่นเลเช่สักเท่าไหร่นะครับมาดูอันดับตารางคะแนนก่อนนะก่อนที่จะไปดู line up นะครับลาซิโอตอนนี้นะก็มีความต้องการในส่วนของ top four นะครับซึ่งมีคู่แข่งอยู่หลายทีมอยู่เหมือนกันนะอย่างอินเตอร์มิลานเอซีมิลานนะครับแล้วก็ยูเวนตุสซึ่งก็ ร่อแร่กันอยู่นะครับร่อแร่อยู่ถ้าแพ้นัดใดนัดหนึ่งก็อาจจะ ยก top four ไปให้ทีมนั้นเลยนะครับซึ่ง ก็เป็นสายแข็งทั้งนั้นเลยอย่างอินเตอร์และ AC นะครับซึ่งก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าอินเตอร์ AC ผีเข้าผีออกนะครับปีนี้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้ก็เลย การันตีความเสถียรไม่ค่อยได้นะครับทั้ง 3-4 ทีมนี่เลยนะอ่ะตรงนี้ก็มีแรงจูงใจอยู่นะครับสำหรับเจ้าบ้านลาซิโอมาในส่วนของเลเช่นะครับตอนนี้มีแค่ 31 คะแนนนะครับอยู่อันดับ 16 ก็พ้นในโซนอันตรายแล้วแต่ว่าคะแนนที่ห่างจากพวกท้ายตารางเนี่ยก็ยังไม่มากนะครับ ตามหลังสเปเชียตามหลังอยู่ 4 คะแนนนะครับเวโรนามีสิทธิ์แซงอยู่เพราะว่าห่างไปแค่ 1 คะแนนนะครับผมว่านัดเนี้ย แรงจูงใจอาจจะมีไปในคนละแบบนะครับแต่ถ้าดูจากระดับทีมแล้วผมยกไปให้ลาซิโอนะอาเลเช่ มีความต้องการอาจจะมาลุ้นเสมอก็ได้นะครับเสมอนัดนี้ก็ไม่ได้เสียหายนะแต่ถ้าแพ้นี่ก็อาจจะเป็นงานหนักในนัดต่อๆไปกันด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าแรงจูงใจมากันคนละแบบนะครับลาซิโอก่อนนะ ลาซิโอกองหน้ามี 3 ตัวนะครับสกานี่เอโมไบลี่เอเดอร์สันนะครับกลางมีหลุยส์อัลเบโตแอนโตนิโอแล้วก็มิลิโควิชซาวิชนะครับหากดูจากแนวรุกและแดนกลางของลาซิโอแล้วผมว่ามีสิทธิ์ที่จะได้สกอร์มากๆเลยนะเพราะว่าชุดนี้เกมรุกไว้ใจได้เลยนะครับหลังมีฮาไซนะครับคาสเซลมารุซิกแล้วก็โปรเวเดลเป็นผู้รักษาประตูนะครับเป็นแผนที่เกือบเต็มร้อยของลาซิโอนะครับส่วนทางเลเช่ก็มาในแผน 4-3-3 นะครับ ดาวซัลโวของพวกเขาคือสเตเฟซ่าอยู่ทางฝั่งขวานะครับตอนนี้ยิงไปแล้ว 8 ประตูนะครับถือว่าเลเช่ก็มีความหวังในส่วนของแนวรุกฝั่งขวานะ ก็ถือว่าเลเช่มาในแผนที่พอจะสู้ลาซิโอได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าแนวรุกตอนนี้ลาซิโอน่าดูน่าไว้ใจกว่าเลเช่ด้วยซ้ำไปนะครับเอามาดูผลงานการเจอกันนะครับลาซิโอชนะ 3 ครั้งเลเช่ก็ไม่เบานะครับชนะกันไปคนละ 3 ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งถ้าดูจาก head to head แล้วก็ถือว่าสลับกันแพ้สลับกันชนะสู้กันมันอยู่พอสมควรนะครับนัดล่าสุดเลเช่เคยชนะลาซิโอมาได้ 2-1 นะครับจากการเล่นในบ้านในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับนัดนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ล้างแค้นในบ้านของลาซิโอกันต่อไปนะครับโอ้โหแรงจูงใจลาซิโอมา 2 อย่างแล้วนะครับแก้แค้นกับในส่วน top four นะฮะแต่ผลงานน่าผิดหวังนิดนึงนะครับสำหรับลาซิโอเวลาเล่นนอกบ้านนะครับแพ้มิลานมา 2-0 ก็ ไม่แปลกนะครับมิลานปีนี้ชนะทีมใหญ่แพ้ทีมเล็กนะฮะ ชนะซาซูโล 2-0 ถือว่าดูดีเลยนะฮะแล้วก่อนหน้านั้นไปแพ้อินเตอร์มา 3-1 นะครับเจอเกมใหญ่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะแพ้โตริโน่ 0-1 แล้วก็ชนะสเปเชีย 0-3 นะครับ ก็ถือว่าเกมที่แพ้ถือว่าเป็นเกมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับมาดูเลเช่นะครับแพ้เวโรนาทีมท้ายตารางร่วมนะครับแล้วก็แพ้ยูเวนตุส 2-1 ชนะทางอูดิเนเซ่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็แพ้ชนะมิลานขออภัยแพ้มิลาน 2-0 แล้วก็เสมอกับทางซัมโดเรีย 1-1 นะครับ ถ้าดูจาก 5 นัดนี่ก็ดูไม่น่าไว้ใจกันทั้งคู่นะฮะขอดูย้อนกันดีกว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้โหไม่มีรายละเอียดนะครับโอ้โหต้องขออภัยกับตรงนี้ด้วยนะ ไม่มานะครับวันนี้ เขาต้องบอกเลยว่าอาจจะหลุดรายละเอียดบางส่วนไปนิดนึงนะครับแต่ก็พอจะ วิเคราะห์จากข้อมูลตรงนี้ได้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเสมอกันสูงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าปีนี้เลเช่ก็เคยชนะลาซิโอมานั้นก็ถือว่าเลเช่ไม่ได้กลัวลาซิโอเลยแต่สถานการณ์ตอนนี้ มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนื่องจากลาซิโอก็มีความต้องการของทีมถือว่าอยู่ในระดับสูงนะครับในส่วนของ top four แล้ว รูปเกมการเล่นบอลอะไรเงี้ยลาซิโอยังหวังในส่วนของแนวรุกได้นะครับส่วนเลเช่ก็อาจจะมีการต้านเพื่อมาเสมอนะครับก็มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะครับที่จะเสมอกันสูงมากๆแล้วก็ ตัวเด็ดของเลเช่ก็มีในส่วนของแนวรุกนะครับซึ่งก็ระวังไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เชียร์ลาซิโออยู่ถ้าดูจากตัวนักเตะชุดลาซิโอที่จัดมาผมว่าหวังชัยได้นะครับถ้ามีแบบขาดไปสักตัว2ตัวนี้ผมอาจจะไม่เอาลาซิโอแล้วนะครับแต่ตอนนี้กองหน้าก็มีแบบจัดเต็มอยู่แล้วอย่างมีอย่างอิโมไบลี่เอเดอร์สันแล้วก็ซากาเนียมันก็ทำให้เกมรุกดูน่ากลัวขึ้นนะครับถ้าดูจากการจัดตัวอะไรแล้วผมว่ายกไปที่ลาซิโอดีกว่านะครับซึ่งราคาก็อาจจะมาเสียวๆนิดนึงในแบบว่ามีคัดสรรให้เลือกมากมายแล้วก็ไม่มีเซฟให้กับลาซิโอด้วยนะครับผมว่ายังหวังสักหนึ่งลูกจากลาซิโอได้นะครับแต่ก็มีกลัวเลเช่จะมาเสมอนิดนึงนะแต่ถ้าไม่อยากจะเชียร์ให้เหนื่อยผมว่าลุ้นลาซิโอในบ้านนะครับดีกว่านะก็เล่นที่ลาซิโอก็พอนะครับ ในเรื่องของสูงต่ำคู่นี้นะผม รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ทั้ง2แบบนะครับลาซิโอถล่มกับกินกันไม่ขาดอะไรประมาณนี้ผมก็เลย50-50 แบบนี้ก็ไม่อยากจะพาไปเล่นสักเท่าไหร่นะก็เต็งไปที่ลาซิโอก็พอนะครับมาคู่ที่3มายอร์ก้ากับคาดิชนะครับวันนี้มายอร์ก้ามาในแผน safe นิดนึง 3-5-2 นะครับลิงทิ้งหลังไว้ตั้ง5ตัวเลยนะก็รู้สึกว่าจะรอสวนกลับนะครับถ้ามาจากคาดิชก็มาในแผน 4-4-2 ก็น่าจะเป็นแผนเปิดหน้าใส่เขานั่นแหละนะฮะดูจากอันดับตารางคะแนนมายอร์ก้าก็ไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรมากมายนะครับแต่ในส่วนของทางคาดิชถึงแม้ว่าจะพ้นโซนอันตรายมาแล้วแต่ว่าห่างจากทีมท้ายตารางไม่มากนะสำหรับในเรื่องของคะแนนห่างเกตาเฟ่แค่1คะแนนนะครับและลูกได้เสียแย่กว่าด้วยนะห่างบาเลนเซีย1คะแนนห่างบายาโดลิก0คะแนนนะครับก็คือมีคะแนนเทียบเท่าบายาโดลิกแค่นั้นเอง ถึงแม้ว่าจะอยู่15ห่าง18ไป3อันดับแต่คะแนนที่โดนตามหลังมาเนี่ยไม่เยอะนะครับถ้าดูจากตรงนี้คาดิสน่าจะต้องการเต็มๆเลยนะสำหรับในนัดนี้นะครับแรงจูงใจยกให้ทีมเยือนคาดิสนะฮะผลงานการเจอกันก็เสมอกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ4ครั้งมายอร์กาชนะไปแค่2ครั้งคาดิส1ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือคาดิสเอาชนะมายอร์กาได้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับในฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นการแก้แค้นของมายอร์กาในบ้านกันต่อไปนะครับแรงจูงใจมายอร์กาแก้แค้นนะครับส่วนคาดิสหนีตกชั้นนะฮะใครมันจะมีแรงจูงใจแรงกว่ากันนะ ผลงานมายอร์กาไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับแพ้กิโรนา 2-1 อันนี้ไม่แปลกกิโรนามาแรงนะครับปีนี้เสมอกับทางแอตเลติกบิลเบา 1-1 ในบ้านนะครับแพ้แอตมาดริด 3-1 ก่อนหน้านั้นดูดีเลยนะครับชนะเกตาเฟ่แล้วก็เซลตาบีโก้นะฮะ มาทางคาดิสนะครับล่าสุดโดนแอตมาดริดถล่มมา 5-1 นะครับเล่นในบ้านชนะบาเลนเซีย 2-1 ทีมซ้ายตารางร่วมนะแล้วก็แพ้ซาซูน่า 0-1 นะครับเสมอเอสปันยอล 0-0 แล้วก็แพ้เรอัลมาดริด0-2 ถ้าดูจากการเสียประตูและการแพ้คาดิสดูไม่น่าเลือกเลยนะฮะ ขอดูอีกนิดนึงในส่วนของสถิติอื่นๆนะครับการเจอกันของ2ทีมนี้ส่วนใหญ่จะออกสูงแรกนะครับส่วนสูงเต็มเกมมามากสุดก็3แต่ว่ามาไม่ค่อยไม่หลายนัดนะครับ แต่สถิติที่ถี่ที่สุดก็คือมักจะมาในส่วน2ลูกแค่นั้นเองนะครับ จบเกมมักจะอยู่ในแค่2ลูกลูกที่3ไม่ค่อยจะมาถ้าตรงนี้นะผมว่าควรจะหยอดไปที่สูงแรกนะครับคู่นี้หยอดสูงแรกก่อนนะเอามาดูในส่วนของมายอร์ก้าแล้วก็ฟอร์มของพวกเขานะครับผลงานเย่าเยือนก็ไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่ใน3นัดหลังคือแพ้หมดเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทีม เป็นเกมที่เป็นหนักหน่วงทีมเป็นเกมที่หนักหน่วงพอสมควรนะฮะเอามาดูผลงานในบ้านนะครับส่วนใหญ่ก็เสมอกับชนะนะครับแพ้แค่เอลเช่ทีมท้ายตาราง 0-1 หลังจากนั้นก็เสมอโซเซดาดโอซาซูน่าชนะเกตาเฟ่แล้วก็เสมอแอตเลติกบิลเบานะครับก็ไม่เป็นส่วนดีสักเท่าไหร่สำหรับการมาเป็นทีมต่อในวันนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นทีมยันกับทีมอื่นซะมากกว่านะครับการเก็บชัยก็เป็นในช่วงของเดือนกุมภากับเดือนมกรานะครับหลังจากมีนามาเป็นต้นไปก็คือ หาชัยจากมายอร์กาไม่ค่อยได้นะครับฟอร์มช่วงหลังๆไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าบ้าน เรามาดูทางของคาดิชนะครับก็ตามสถิติทีมท้ายตารางนะครับชนะบ้างแพ้บ้างแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางแพ้นะครับชนะแค่บาเลนเซียแค่นั้นเองนะมาดูผลงานนอกบ้านกันบ้างนะครับผลงานนอกบ้านส่วนใหญ่จะเป็นสายยันนะครับก็ชนะราคาแต่ไม่ชนะสกอร์นะครับทีมที่ทุกเขาแพ้ก็คือแอตเลติโกมาดริด 5-1 แต่ก่อนหน้านั้นก็ยันเอสปันยอลอาร์มาเรียโซเซดัดแล้วก็ชนะเรอัลเบติสมาได้นะครับแต่วันนั้นเรอัลเบติสโดนใบแดงนะฮะอาสถิติหลังๆมาเนี้ยก็ถือว่าดูดีนะสำหรับการเล่นนอกบ้านของคาดิชนะครับก็ทำให้คิดว่าวันนี้น่าจะ ออกไปทางคาดิชได้อยู่นะครับแล้วก็ผลงานการเจอกับเอสปันยอลก็ถือว่าสู้ได้นะฮะ ถ้าดูจากตัวนักเตะผมไม่ค่อยได้ดูฟอร์มของพวกเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ถ้าดูจากแรงจูงใจนะผมว่าเซลติกต้องการ3แต้ม มีจุดประสงค์เดียวนะครับต้องชนะแล้วก็ต้องการ3แต้มผมว่าอาจจะกินไม่ขาดสกอร์น่าจะมาครึ่งแรกหรือว่าต้นครึ่งหลังนะครับการเล่นสูงต่ำเนี้ยหยอดสูงแรกก็ต้องลุ้นแค่ครึ่งแรกนะผมว่าก็ไม่อยากจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคาดิสไม่เอาสกอร์ในครึ่งแรกครึ่งหลังคงจะลำบากนะผมว่าน่าจะงัดสกอร์กันในครึ่งแรกทั้ง2ทีมนะครับก็เล่นสูงแรกไปได้นะและก็ถ้าจะเล่นเต็งผมเน้นแรงจูงใจของคาดิสนะครับตอนนี้ต้องการชัยเป็นอย่างมากขอจัดทีมเยือนคาดิสแล้วก็สูงครึ่งแรกนะครับเอามาคู่สุดท้ายคู่นี้ผมเล็งจากในผมเล็งลองเจ้าบ้านอยู่นะครับแต่ราคาถือว่าเปิดมาสูงนะ751 กับ 1 กว่าลองต้องการันตีชัย2ลูกนะครับถึงจะได้กินสำหรับในนัดนี้นะเอามาดูการจัดแผน 3-4-2-1 นะครับก็มาจัดแผนในส่วนของแนวรุกนะเน้นแนวรุกนะครับมีโทมัสสันนะครับโอเพนดาโซโตคานะครับกลางมีมาชาโดโฟฟาน่าซัมเมตแล้วก็ฟาโคสกี้นะครับ มาทางแรงค์นะครับก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับตรงบอกตรงเลยนะว่าผมไม่ค่อยได้ดูแรงเล่นสักเท่าไหร่แต่เคยดูลองเล่นนะเป็นทีมบุกโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยเน้นไปที่ลองแล้วผลงานฤดูกาลนี้ดูดีเลยนะครับจบยังไม่จบนะอยู่ที่อันดับ2นะครับตามหลังปารีสแซงต์แชร์แมงแค่7คะแนนเองนะครับแล้วก็นำห่างมาร์เซยโมนาโกนะครับนำห่างมาร์เซย2คะแนนนำห่างโมนาโก หลายคะแนนอยู่นะเอาตอนนี้ก็ยังลุ้นในส่วนของ top four นะครับแต่ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะแพ้หรือว่าเสมอในวันนี้ก็ไม่ได้สร้างความลำบากให้กับลองนะครับเพราะว่าอันดับ4ตอนนี้ก็นำห่างมาเป็น6-8 คะแนนนะครับไม่มีปัญหานะถึงแม้ว่าจะแพ้หรือเสมอนะครับแต่ก็ต้อง ชนะเพื่อ อันดับที่ดีขึ้นนะครับซึ่งรางวัลถ้ารางวัลสโมสรมันก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเวลาจบอันดับที่ ดีกว่านะครับถ้าจบอันดับ3เงินรางวัลของสโมสรก็อาจจะน้อยลงไปนะครับผมว่าลองก็ต้องการในส่วนของชัยเหมือนกันนะครับเอามาดูแรงก็ไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับอยู่อันดับ10ก็ผมอยู่ตรงไหนก็ได้แพ้ก็ได้ชนะก็ดีประมาณนี้นะครับแรงจูงใจยกไปที่ลองนะครับในส่วนของการลุ้น top four และอันดับ2นะฮะมาดูการเจอกันนะครับส่วนใหญ่ลองเก็บชัยแต่มักจะเก็บชัยในสกอร์ที่ไม่ขาดนะครับก็เน้นเสมอกับ เน้นแล้วก็มาเสมอกันบ่อยนะครับแล้วก็แรงก็สู้ได้นะครับชนะไป4ครั้ง ดูจาก head to head แล้วก็สถิติไม่ได้เอ็นไปทางไหนนะครับสู้กันได้เกือบทุกนัดเลยนะแล้วผลงานในส่วนของสกอร์ก็มักจะ ออกสูงแต่เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับก็คือ 1-2 กว่าลูกที่3จะมาเนี่ย เหนื่อยนะครับใครจะเล่นสูงต่ำผมขอกลับไปดูราคานิดนึงนะครับ สูงต่ำคู่นี้สำหรับผมอ่ะกับฟอร์มลองในตอนนี้ผมคิดว่าน่าเล่นสูงนะครับน่าจะหยอดสูงเต็มเกมได้อยู่เดี๋ยวขอย้อนดูสถิติก่อน อ่ะ มาดูผลงานนะครับลองเพิ่งชนะมาร์กเซยทีมคู่แข่งมา2-1นะครับคะแนนจึงนำห่างไปตอนนี้นะแล้วก็ชนะตูลูส 0-1 นะครับชนะโมนาโก 3-0 แล้วก็ชนะสตาร์บุก 2-1 แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง 3-1 แค่นั้นเองนะครับแพ้แค่ทีม ต้นตารางหรือว่าทีมว่าที่แชมป์อย่างปารีสนะครับแต่ผลงานเล่นในบ้านนี่ถือว่า เก็บใช้ได้ตลอดนะครับจึงน่าไว้ใจมากๆเลยนะสำหรับฟอร์มของลองมาดูแรงค์นะครับชนะลิวนะครับ 1-0 ในนัดล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นไม่ดีเลยนะแพ้แคลมองฟุต 1-0 นะครับแพ้สตาร์บุก 2-0 แพ้ทาง แรนส์นะครับ 3-0 แพ้ทางเสมอเบรส 1-1 โอ้ชื่อมันอ่านยากอย่างนี้นะพวกฝรั่งเศสเนี่ย ก็ผลงานดูไม่ดีนะครับถ้าเทียบกับลองเอามาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงของคู่สุดท้ายเนี้ย ส่วนใหญ่สูงเต็มเกมไม่น่าจะหยอดสักเท่าไหร่นะครับถ้ามามันก็มาเลยนะฮะมานี่แบบมาเป็น7-8 ลูกนะครับแต่ถ้าแบบเหนื่อยๆก็3ลูกนะแล้วก็เสมอ 1-1 ก็มา2ลูกโอ้โหสถิติดูไม่ค่อยแน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องสูงต่ำแต่ถ้า เอาฟอร์มลองนะผมว่ามีสิทธิ์ที่จะเกิดสูงอยู่เหมือนกันนะครับสถิติสูงแรกมาตลอดยกเว้นนัดล่าสุด2นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันในปี 2022 นะฮะสถิติสูงแรกสูงเต็มเกมควรจะลองหยอดได้นะครับก็น่าจะลองหยอดเบาๆไปก็แล้วกันนะสำหรับนักลงทุนทั้งหลายนะ ผลงานลองนะครับก็ชนะแค่แพ้แค่ปารีสที่เหลือเก็บใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่านอกบ้านทีมกลางตารางท้ายตารางครับสบายๆนะเอาผลงานในบ้านยิ่งไปใหญ่เลยนะครับไว้ใจได้เลยชนะ4นัดติดนะครับถล่มโมนาโก 3-0 นะครับชนะสตาร์บุกชนะอองแซนะครับแล้วก็ล่าสุดชนะโอลิมปิกมาร์เซยมาได้ถ้ามึงชนะมาร์เซยมาได้แล้วมาแพ้แรงนะแรงส์เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะสถิติเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผ้าป่าก็ได้นะสำหรับลองนะครับไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะผลงานแรงส์นะครับก็ถ้าเทียบแล้วดูไม่ค่อยดีนะครับชนะแค่นัดล่าสุดยิ่งเป็นผลงานการเยือนนะครับชนะนองโมนาโกแล้วก็สองนัดล่าสุดก็คือแพ้แรนส์กับทางแกรมองฟุตนะครับซึ่งไม่น่าไว้ใจเท่ากับลองนะครับสถิติก็ไม่ค่อยเสถียรนะครับสำหรับแรงนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับอันดับ2ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับของสโมสรนะได้รองแชมป์ก็ได้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าน่าจะประคองตัวเองให้อยู่อันดับ2สำหรับรองนะ1ลูกเพื่อเจ้านะผมว่ามีหวังอยู่นะขอเล่นไปที่รองนะครับแล้วรอลูกที่2เพื่อกินเต็มก็แล้วกันไม่น่ามีเสมอนะฮะ เล่นรองสูงแรกสูงเต็มเกมหยอดเข้าไปเบาๆก็แล้วกันนะฮะสรุปท้ายคลิปวันนี้คู่แรกโคโลนกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็ต้องบอกเลยว่าโคโลนก็ไม่ได้มีเกมรุกที่ หวือหวาเหมือนดอร์ทมุนด์บาเยิร์นนะครับก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่นะแล้วก็อันดับของโคโลนี่ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับยกเว้นทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับซึ่งอยู่ท้ายตารางแบบ อยู่เป็นบ๊วยเลยแต่คะแนนไม่ได้นำห่างอะไรเยอะยังพอมีหวังอยู่นะวันนี้ผมว่าแรงจูงใจแฮร์ธ่าเบอร์ลินน่าจะต้องเก็บชัยนะครับขอหยอดไปที่ทีมเยือนก่อนนะทีมเยือนทีมรองนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับคู่แรก คู่ที่2ลาซิโอกับเลเช่ถ้าดูจากแรงจูงใจเลเช่ก็ต้องการชัยเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามาเทียบประสิทธิภาพแล้วผมว่าลาซิโอในบ้านไม่น่าแพ้จัดที่ลาซิโอก็พอนะครับคู่ที่3มายอร์กาคาดิสตรงนี้แรงจูงใจไปทางคาดิสเหมือนเดิมนะครับเล่นไปที่คาดิสนะครับ คู่ที่4ลองแรงส์คู่นี้ก็ผมไว้ใจเกมรุกลองนะครับแล้วยิ่งเล่นในบ้านผมว่ามีสิทธิ์ที่จะเก็บชัยแน่นอนนะครับลูกที่1ไว้เจ้าลูกที่2เพื่อกินเต็มจัดลองแล้วก็สูงแรกสูงเต็มเกมได้เลยนะครับ จบกันไปแล้วนะสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นความบันเทิงและประโยชน์เป็นแต้มต่อพิจารณาเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ลงทุนในด้านนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานที่หาข้อมูลและผมดูบอลนอนกินทางช่อง YouTube จะหน่อยนะครับติดตาม Facebook Page ดูบอลนอนกิน V1 กันด้วยนะยังไม่มีแนวทางในใจยังไงสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @b007 นะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยหากใครแอดไลน์แบบ ID ไม่เป็นลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับคลิกเข้ามาแล้วก็สแกนมาทักหาผมนะครับทำอะไรเสร็จแจ้งเบอร์ก็จะติดว่าเป็นสมาชิกรอรับแนวทางของดูบอลนอนกินไปพิจารณาเพิ่มเติมทุกคืนได้เลยนะครับวันศุกร์นี้ก็เบาๆกันไปก่อนนะครับค่อยไปลุยจัดหนักจัดเต็มกันในวันเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันนะวันนี้ก็อาจจะต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ